อืมกลิ่นแบบน้ำหอมอะ ดอกไม้หอมในบ้านเรา
ไม้ดอกหลายชนิดอาจจะบานแค่วันเดียว บางคนก็อาจจะถึงขั้นไม่ชอบ
งั้นเราไปดูดอกถัดไปกันดี
แต่นี่คือจำปีแท้
แล้วเขาไปทำน้ำหอมกันไหมครับ
เป็นไม้มงคล
ได้ข่าวว่ามันราคาค่อนข้างสูง
ไม้ส่วนใหญ่หอมจากดอก
อ่าฮะ
ไอ้ที่หอมจากใบมีสาระแหน่มั้ง
อ่าฮะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Teach and Learn นะคะ จะพาทุกท่านมารู้จัก สิบ ดอกไม้หอมในบ้านเราค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ Teach and Learn จะมีแขกนะคะ มาเล่าเรื่องดอกไม้หอมเหล่านี้ให้พวกเราฟังนะคะ ขอเชิญต้อนรับคุณวิเชียรค่ะ วิไลแก้วหรือปู่ปุ้ยของเราค่ะ เชิญค่ะ นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ จริงๆจริงๆไม่อยากเป็นแขกหรอก เพราะว่าจริงๆเป็นเรา
อืม เป็น <laughs> ปลูกปลูกมากี่ปีแล้วประสบการณ์เรื่องดอกไม้ต้นไม้เหล่านี้
<laughs> ถ้าถ้าส่วนตัวถ้าเอาจริงเอาจังเนี่ยน่าจะสิบปีได้
โอ้เดี๋ยวเรามารู้จักดอกแรกกันดีกว่า เราจะเริ่มด้วยดอกอะไรดีครับปู่
เอาแบบ ปลูกง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องดูแลอะไรเลย แล้วก็
อืม
สบายๆให้ดอกสวยๆ
อือหือ
เราเราไปดูเข็มขาวกันไหม
ป่ะ
หอมด้วยแล้วก็แล้วก็อย่างหลายคนเนี่ยชอบตัดไปบูชาพระอะไรแบบนี้ด้วยความที่ทั้งงามและหอม
อ่า เนาะ
เขาก็เลยตัดไปบูชาพระ
โอ้ไม่ค่อยเห็นง่ายเท่าไหร่ด้วยนะเข็มขาวใช่ไหม
วันนี้ขุดเอาเลยได้ไหม
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ โอ
<laughs> นี่จ้าดอกแรกขอแนะนำเลย
้ โอ้
นี่คือเข็มขาว เข็มขาวเอกลักษณ์ของเขาคือเขาเป็นเข็มชนิดเดียวที่ ที่หอม
อืม
เข็มอื่นๆจะส่วนใหญ่จะไม่มีกลิ่น แล้วก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ก็คือมันมีช่อที่บานแล้วช่อที่เตรียมจะบานเขาจะไล่กัน ด้วยความที่ทั้งงามและหอม ก็หลายคนก็ชอบตัดไปบูชาพระถวายพระอะไรประมาณนี้อ่า
อ่าช่อหนึ่งนี้ก็ถือว่าใหญ่มากเลยดูขนาดมือเนาะมีความใหญ่มากเลย
บานทนด้วยนะครับหลายวันเป็นเป็น
อ๋อทนหลายวัน
ไม้ดอกหลายชนิดอาจจะบานแค่วันเดียว คือเราชื่นชมรอชื่นชมมาเป็นเดือนเห็นดอกตูมมาเป็นเดือน
อ่า ในแป๊บเดียว
แต่พอบานบานปุ๊บร่วงปั๊บ
ก็มีแต่อันเนี้ยนาน
ใช่ก็มี ไอ้นี่นานหลายวัน
พอมันบานเต็มที่นี่มันใช้เวลาสักเท่าไหร่คะในการบานเต็มที่แล้วร่วงเนี่ยอาทิตย์หนึ่งได้ไหมช่อหนึ่งเนี่ย
ช่อช่อหนึ่งน่าจะประมาณสี่วันเองไม่น่าสามไม่น่าเกินสามสี่วัน
อ๋อประมาณ ประมาณสี่วัน
ถ้าบานแล้วจะประมาณนั้นไม่ค่อยนาน
ค่ะแล้วดอกนี้มันหอมหอมกลางวันหรือกลางคืนคะ
เข็มขาวส่วนใหญ่จะหอมกลางวันไปถึงช่วงเย็นๆนะครับ
อ๋อหมายถึงตั้งแต่สายๆหรือตั้งแต่เช้าเลยคะ
ก็สายนิดนึงเช้าเช้าเช้าจริงๆเนี่ยยังไม่มีกลิ่น
อ่า อืม
แต่แต่ว่าคนจมูกดีๆอาจก็อาจจะได้กลิ่นทั้งวันก็ได้นะ
อืมเออแต่มันมีความหอมแบบหอมแบบสงบสงบเนาะ
<laughs> ก็อาจจะได้กลิ่นทั้งวัน อ่าใช่หอมหอมแบบควรถวายพระ
เขา อ่า เนาะดีทีนี้เราจะไปดูดอกไหนกันดีต่อ
ดูดอกข้างหลังก่อนดอกนี้เอ่อเขาเขาค่อนข้างดุนิดนึงเพราะว่าหนามเขาเยอะแต่ว่าต้นนี้ถูกถูกผมตัดตัดหนามอยู่ก้าวกรรไกรตัดเล็บมาหนีบหนีบออกทิ้ง
ชื่อว่า อ๋อ
อันนี้คือดอกคัดเขานะครับคัดเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาเขาก็มีกลิ่นทั้งวันแหละแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยกลิ่นเขาจะอืมใช้ได้เลยอ่ะ คือถ้าคนชอบก็คือชอบอ่าคล้ายๆมันจะอารมณ์รุนแรงคล้ายๆบางคนที่เขาคุยกันเรื่องไอ้พญาสัตบรรณนะ
ชัดเจน
บาง
อ๋อ
บางบางคนก็อาจจะถึงขั้นไม่ชอบมาผมมีความรู้สึกว่าติดฉุนมานิดนึง
แต่โดยส่วนตัวดมแล้วก็ก็เห็นว่ามันหอมนะแต่ว่าอย่างที่ปู่บอกอะมันก็จะมีความความแบบมีความฉุนนิดนึงนะแต่มันก็ยังคงหอมนะในมุมเรา
คัดเขาเนี่ยจริงๆแล้วหลายหลายคนก็จะได้ยินได้ยินจากในเพลง
แล้วดอกมันนี่มันสามารถทำเครื่องหอมได้ไหมคะอันนี้
จริงๆมันระดับระดับมันยังไม่ถึงขั้นทำเครื่องหอมอ่ะ
อ๋อ
เขาไปทำเครื่องหอมเขาใช้วิธีอะไรทำสกัดออกมาอะไรประมาณนั้นแต่ก็ยังไม่เคยได้ยินว่ามีน้ำหอมกลิ่นคัดเขา
อืม แล้วทำไมเราถึงเอาไอ้ดอกคัดเขามาปลูกคะหมายถึงที่บ้านปลูกเนี่ย
ถ้าสำหรับการดมกลิ่นผมส่วนตัวผมมองว่ามันมันช่วยให้สบายใจขึ้นเยอะก็คือดอกไม้หอมเนี่ยแทบทุกอย่าง
อืม ก็จริงนะ อืมงั้นเราไปดูดอกถัดไปกันดีกว่าค่ะแล้วอันนี้คือต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้ คือกระดังงาไทยที่ที่พูดถึง
กาดังงาไทยอืม
ก็คือคนส่วนใหญ่จะจะเข้าใจผิดว่ากระดังงาไทยหน้าตายังไงแต่ต้นนี้นะครับนี่คือกระดังงาไทยแต่ขออภัยวันนี้ไม่มีดอกโชว์แต่ว่าจะให้เห็นว่า ต้นของเขาเนี่ยเขาคือไม้ยืนต้นนะครับเป็นไม้ยืนต้นไม่
อ่า
ไม่
ไม่ใช่เป็นเถานะ
ไม่ใช่เถาไอ้ที่เป็นเถาเลื้อยตามป้ายรถเมล์ในกรุงเทพเนี่ยมันถ้าไม่ใช่กระดังงาจีนก็จะเป็นกาละเวก
อ๋อ
คือคือไอ้กระดังงาจีนกับกาละเวกเนี่ยเขา เขาเขาเป็นคู่แฝดเลยแหละ
อ่ะ
เรียกว่าเป็นคู่แฝดเพราะว่ากระดังงาจีนกับกาละเวกเนี่ยดอกก็เหมือนกันใบก็เหมือนกันเถาก็เหมือนกัน
อ่าฮะแล้วมันต่างกันยังไงอ่ะ
สิ่งที่ สิ่งที่เขาต่างก็คือจุดที่ออกดอกอ่าสมมุติว่าอันนี้เป็นกิ่งนะครับ
อ่าฮะ
อ่าถ้าเป็นกาละเวกเนี่ยเขาจะมีหนามหนามงองอดอกเขาจะ
อ่า
ดอกเขาจะอยู่ตรงหนามเนี่ย ในขณะที่กระดังงาจีนก็จะออกดอกตามซอกใบ
อ่า อ่าแล้วกระดังงาไทยอ่ะ
แต่กระดังงาไทยนี่ก็จะออกดอกตามตามตามกิ่งแบบนี้ครับ
อ๋อเป็น
อ่าตามตามซอกใบแบบนี้ตามซอกใบ
ลำกิ่งอ๋อ แล้วแล้วลักษณะดอกมันเหมือนกันไหม
ดอกกระดังงาไทยก็จะตระกูลกระดังงาไม่ไม่จะไม่เหมือนกระดังงาจีนกระดังงาจีนกลีบเขาจะแข็งๆใช่ไหม แต่ว่าในขณะที่กระดังงาไทยเนี่ยจะเป็นกลีบบางๆนิ่มๆแต่แต่นี่นะครับที่ที่เขาบอกว่าเอาไปเอาไปทำน้ำหอมนี่คือกระดังงาไทยคือต้นเนี้ย
อ่า อ่า แต่เชฟก็ทำนองเดียวกัน อ๋อ เออเอาไปทำน้ำหอม
แล้ว แล้วก็ไอ้ที่เราได้ยินกระดังงาลนไฟอะไรทั้งหลายก็คือ
อันนี้นี่เอง
อันนี้ไม่ใช่
ก็คือยิ่งลนยิ่งหอมอย่างงี้ใช่ไหมเขาถึงไปทำน้ำหอมเนาะ
ก็คือพอเราเก็บมาเก็บเก็บมาไว้สักพักหนึ่งวันสองวันเนี่ยเขาจะเริ่มโทรมเริ่มเริ่มเริ่มเหี่ยวอ่ะเริ่มเฉาพอเอาไปลนไฟอีกนิดหนึ่งอังไฟนิดหนึ่งให้ความร้อนเขานิดหนึ่งเขาจะคายน้ำมันออกมา
อ่า อ่า โอ้ น่าสนใจ
ไอ้นั่นคือกระดังงาลนไฟแล้วกลายเป็นประมาณว่าเทียบกับสาวใหญ่สาวใหญ่อะไรประมาณนั้น
อ่า <laughs> โอเค ได้อีกข้อมูลหนึ่งเนาะแล้วแล้วอันนี้มันหอมช่วงไหน หรือมันหอมไปทั้งวัน
กระดังงาไทยในความพิเศษของมันเนี่ย เหมือนจะหอมทั้งวันนะแต่ก็คือยังยังยังไม่ได้ดมจริงจังแบบแยกเวลา
อืม
แต่ว่าดมเมื่อไหร่ก็ได้กลิ่นเมื่อนั้น แล้วความพิเศษของเขาคือถ้าเราเอาเก็บไว้สักกำไปวางหน้ารถเนี่ย
อ่า
จนเขาแห้งเขากรอบเขาก็ยังให้กลิ่นอยู่
อ๋อยังหอมอยู่ดีมาก
ซึ่งซึ่งเทียบกับไม้ไม้อ่าดอกหอมชนิดอื่นเนี่ยก็คือพอเหี่ยวแล้วก็จะหมดกลิ่น ย้ำว่าใบแบบนี้นะครับกระดังงาไทย
อ่า อ่าฮะ
ใบแบบนี้
อืมแต่เชฟเขาสวยมากเลยนะใบขนาดใบก็สวยละ
อ่าแล้ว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 ปลูกง่ายปลูกง่ายโตเร็ว
อ่า
อันนี้อันนี้ต้นนี้อายุประมาณปีกว่าๆมันโตเร็วระดับเดียวกับยูคาลิปตัส
เออลักษณะต้นคล้ายกันเลยนะ
ความความเร็ว ขาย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 
เอออ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูอะไรต่อคะ
ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักอยู่แล้วอ่ะ ถ้าไม่รู้จักก็ขับรถไปถึงสี่แยกไฟแดงมีคนมาขายพวงมาลัยก็จอดรถซื้อเขายี่สิบบาท เราก็จะได้ดอกนี้มานี่คือจำปีครับ
อ่าจำปี
แต่ว่าจำปีเนี่ย จำปีที่เขาร้อยมาลัยส่วนใหญ่จะเป็นจำปีสีนวล
อืม
แต่นี่คือจำปีแท้จำปีจำปีขาวที่เราเห็นเขาขายร้อยพวงมาลัยดอกเขาจะใหญ่กว่านี้นั่นคือจำปีจำปีสีนวลแต่ตระกูลจำปีจำปาเนี่ยด้วยความที่เขาเขาผสมพันธุ์ง่ายเขาจะมีลูกผสมออกมาเต็มไปหมด อย่างต้นข้างหลังนั้นก็เป็นลูกผสม
อืม อ๋อ
ลูกผสมของพวกมณฑงมณฑาอะไรประมาณนี้ครับเวลาเราปลูกต้นไม้อะครับก็คือหลายอย่างเนี่ยเขาเขาเขามีความชอบความไม่ชอบของเขาเราก็จะได้ยินว่าชอบน้ำแต่ไม่ชอบแฉะ แฉะเมื่อไหร่ตายทันที
อืม หมายถึงไม่ชอบอยู่นานๆแต่ว่าต้องให้น้ำ
อ่าแต่น้ำขาดไม่ได้ถ้าต้องการให้ดอกดกก็ว่างๆถ้าเป็นต้นเล็กๆแบบนี้นะครับก็มานั่งริดใบแก่ทิ้ง
อ่า
เขาก็เขาก็จะบูมดอกกลับมาใหม่
อืม
แล้วก็ถ้ากลัวกลัวเขาโตเกินไปก็ตัดยอดลงบ้างอะไรประมาณนั้นนะครับ
นอกเหนือจากเขาเอาไปทำพวงมาลัยเขาทำอย่างอื่นอีกไหม
ก็ ไหว้พระ
ก็ไหว้พระอืม
อืมรู้สึกจะเกี่ยวข้องกับพระเป็นส่วนใหญ่นะ
อ่า
<laughs> ไม้ดอกหอม
เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่ง โอ้อันนี้ก็น่าสนใจนี่เขาเรียกว่าดอกอะไรคะเนี่ย
อ่านี่ชื่อหลูครับราชาวดี
โอ้ราชาวดี
จริงๆแล้วช่อดอกเขาจะสวยกว่านี้แต่แต่นี้ปีอ่าลาดำเพิ่งลง ลาดำเพิ่งลงแล้วก็ก็เลยดูโทรมๆไปนิดนึงแต่กลิ่นไม่โทรมบอกไว้เลยว่าดมได้เลยเช้าถึงเย็นถ้าช่วงหัวค่ำเนี่ยจะกลิ่นปึ๊บเลยอยู่อยู่ในรัศมี
อ๋อ อ่า อืม แล้วก็แต่กลิ่นเขามีความไฮโซเหมือนกันนะ อืมกลิ่นแบบน้ำหอมอ่ะกลิ่นมีความน้ำหอมเบา
แต่แต่ถ้าทางเอาไปสกัดน้ำหอมยากมากเพราะดอกนิดหนึ่ง
ๆอ๋อน่าจะมีความยากเราอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะอืม
ราชาวดีเนี่ยความยากของการปลูกราชาวดีคือเขาเขาจะเป็นไม้เลื้อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่มันยากก็คือแตกกิ่งก้านสาขาแบบเราไม่สามารถคำนวณได้ว่าจะไปไหน ไม้เลื้อยทั้งหลายอย่างหนึ่งก็คือขอเจอแดดหนักๆน้ำถึงเนี่ยก็งาม
อ๋อ ทำไมเราถึงเอามาปลูกที่นี่คะดอกนี้
ประโยชน์ที่ได้มากๆก็คืออาบแดดตอนเช้า
อ๋อ
ต้องมารดน้ำมัน
ต้องมาลดมามานะแล้วก็ได้ได้ดมกลิ่นเนาะ
การที่เราจะอยากได้ประโยชน์อะไรจากเขาเราก็ต้องให้เขาไปบ้างต้องแลกเปลี่ยนกัน
โอ้อันนี้ได้ข้อคิดอีกต่างหากเนาะมันก็เป็นเรื่องที่เป็นจริงเสมออยากได้อะไรเราก็ต้องเหมือนลงทุนไปก่อนนะ
ใช่ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างใช้เงินซื้อได้
อืมอันนี้ดอกอะไรคะครู
อันนี้คือยี่หุบภูคือคือตระกูลยี่หุบเนี่ยเราเราเราจะเคยได้ยินคำว่ายี่หุบยี่หุบมาดามยี่หุบเป็นหนังสมัยโบราณที่ที่คนวัยแถวๆพวกเราเนี่ยก็จะเคยได้ยิน
เออ อ่า พวกเรา
อ่า
ค่ะ
ขอโทษขอโทษ
<laughs>
<laughs> เอ่อพวกพวกตระกูลยี่หุบทั้งหลายเนี่ยความความความท้าทายของเขาก็คือเขาบานตอนเย็นแล้วก็ประมาณสักห้าทุ่มก็จะร่วง เพราะฉะนั้นก็คือวันนั้นเกิดคุณไปต่างจังหวัดหรือกลับบ้านดึกคุณก็จะได้ไม่ไม่ได้เห็นเขา
โอ้
พวกตระกูลยี่หุบเนี่ยกลิ่นเขาจะหอมหวานเย็นแบบอืม้
โอ
ถึงแม้จะบานเย็นเดียวเราก็คุ้ม
เหรอกลิ่นมันคงอยู่เลยใช่ไหม
คุ้มสุดๆกลิ่นกลิ่นมันหอมแบบเราจำไม่รู้ลืม
โอ
เป็นกลิ่นที่หอ้มหวานหอม
เป็นเป็นความ passion ของปู่เลยอันนี้
เออแต่ว่าเก็บไปบูชาพระคงไม่ทัน
อ๋อ
<laughs> อย่างพวกเนี้ยก็คือเดี๋ยวก็จะมีดอกมาอยู่ที่ยอด
อ่าฮะแล้วเขาเอาไปทำน้ำหอมกันไหมครับพวกนี้
ไม่น่าเอามันทันน่ะ <laughs> เอ
อ่า ไม่น่าเอามัน่ทัน
อถ้าอยู่ข้างหลัง
ถ้าได้นี่มันก็จะไอ้นี่มากเลยเนาะมันจะแบบ มันจะหอมมากอะเนาะ
ใช่มันเป็นหอมเย็นๆหอมหวานๆราคาไม่แพงดูแลก็ไม่ถึงขั้นลำบากแดดเผาก็จะส่วนใหญ่ก็จะใบไหม้ให้เห็นแบบพวกเนี้ย
อืม อ่า
อันนี้คืออาการใบไหม้ใบไหม้แดดนะครับแบบเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขาดปุ๋ย
อืม
คือด้วยความที่ไปอยู่ยอดเกินไปใบใบเลยไหม้
ค่ะ เจอแดดจัดไปหน่อย
อันนี้
มาเจออีกต้นหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรคะเนี่ย
อ่าดมไว้ก่อนเลยดมดูชอบ
ดมไว้ก่อนเลย
ชอบไหมกลิ่นนี้
เออมันเหมือนโลชั่นเหมือน
อือฮึ
แปลว่าเขาต้องเอากลิ่นเหล่านี้ไปทำเครื่องหอมนำล้น
คือเหมือนมีพันธกิจของชีวิตทำให้ร่างกายกระปรี้กระเปร่าถ้าส่วนเนี้ยไม่แปะป้ายชื่อ
อืม อืม
เอาไว้เอาไว้ซ้อมไว้กันกันอัลไซเมอร์
กันอัลไซเมอร์
นึกไม่ทัน
จะจำได้ใช่ไหม จะจำได้ใช่ไหมเพราะบ้านนี้เนี่ยเฉพาะดอกไม้หอมอย่างเดียวเนี่ยเกินห้าสิบชนิดแล้วนะคะทุกท่าน
<laughs> ต้นนี้ชื่อแย้มปีนังแต่ละดอกเนี่ยอยู่ได้ห้าหกวัน
แล้วมันมีกี่สีคะตอนนี้เราเห็นสีชมพู
เหมือนมีแค่สีนี้สีเดียว
อ่าสีสีสวยแล้วก็หอมหอมแบบ
เอ่อ
เหมือนเราทาโลชั่นอะไรเลย
เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันดอกมันเยอะกว่านี้
เอ้ยใบมันก็สวยดีเนาะใบมันมีความสีชัดนะมันมีความอ่อนๆของมัน
ใบสวยแล้วก็แมลงไม่กิน
อืม เหรอโอ้ไม่น่ามันดูแข็งแรง
<laughs> ใช่ก็คือบางต้นเนี่ยแมลงชอบอ่าในขณะที่อย่างแย้มปีนังเนี่ยจะยังไม่เคยเห็นว่ามีแมลงอะไรมาแทะใบเขาเลย
แล้วมันมันหอมกลางวันกลางคืนหรือว่ามันหอมไปตลอดวันตลอดคืน
ดมตอนกลางคืนได้กลิ่นบางๆแต่ต้องเอาจมูกจ่อแต่ถ้าถ้าเป็นกลางวันแบบเนี้ยกลิ่นกลิ่นจะเยอะอันนี้คือแก้วมุกดาครับแก้วมุกดาเนี่ยจริงๆอยากให้ดมกลิ่นเขาอ่ะจริง
ได้กลิ่นเลย แก้ว
มันเป็นต้นไม้ที่ดอกหอมหวานเย็นหอมไกล
กลิ่นจากดอก อ่าแต่มันออกดอกยากเหรอคะ
ไม่ยากแต่ว่าไม่รู้ต้นนี้เขางอแงอะไรไม่ยอมออกดอกสักประมาณห้าหกเดือนแล้วเนี่ยไม่ยอมออกดอกเลย
เดี๋ยวไม่ต้องทุกทุกทนไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวเราอินเสิร์ตรูปดอกไม้ให้ดู แล้วถ้ามันออกดอกปกติมันหอมกลางวันหรือกลางคืนคะเนี่ย
ได้กลิ่นตอนเช้าเช้าตอนเย็นๆก็ได้กลิ่น
อืม
เหมือนจะทั้งวันแต่ว่าจังหวะที่กลิ่นเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นเช้ามืด หอมเหมือนแป้งฝุ่นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อนึกออกเลย อู้ดอกมันเป็นอย่างนี้ โอ้ยก่อนจะไปถึงกันเกาเรามาเจออะไรกันก่อนคะเนี่ย
ต้นนี้เป็นสุคนธาไม่เกินสิบปีน่าจะเป็นไม้ใหม่ล่าสุดของประเทศไทยที่เป็นไม้จัดสวนที่คนนิยม
อืม
เพิ่งผสมได้ใหม่เพิ่งผสมได้ใหม่ซึ่งคนผสมรู้สึกจะเป็นสวนอยู่ที่สุโขทัยราคาปัจจุบันค่อนข้างแรงจะบอกว่ากลิ่นมันโอเคขนาดไหนก็คือดูจากว่า
จำนวนต้น
จำนวนต้นที่กล้าลงทุน
อ๋อ
อ่าได้
ต้นเท่าไหร่เนี่ยพูดว่ากล้าลงทุนนี่คือต้นเท่าไหร่เนี่ยประมาณ
หลายตังค์อยู่นะหลายตังค์
อันนี้เราเห็นดอกมันเป็นสีขาวๆ
นะสุคนธาประมาณ
มันจะเป็นดอกเดี่ยวเหรอคะ
ดอกดอกเดียวๆแบบเนี้ยเป็นเป็นเนี่ยลักษณะที่เขาเรียงกันขึ้นมาเขาก็จะ
อ่า
ดอกนี้บานน่ะเนี่ยเอ็นจนร่อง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 รอยว่าบานไปแล้วอันนี้ก็จะบานเรียงไล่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 มาแล้วก็จะร่วง
อ่า อ่าฮะ
ไม่ติดลูกนะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะประมาณว่าดอกก็จะฝ่อไปเหี่ยวไป
อ่าค่ะ
คือนั่นคือราคาเอาเรื่อง
เอาเรื่องมาดู
<laughs> เอาเรื่อง
มาดูสุคนธาราคาเอาเรื่อง
<laughs> เออ
ข้างหลังนี่เลย หลักหมื่นไหม
ไม่ไม่ยังยังไม่ถึง
ไม่ถึง
แต่ว่าอันนี้มันโตแล้วไงก็คือจากเดิมที่ซื้อมาไม่ไม่ได้โตขนาดนี้จุดนี้เป็นดินถมใหม่ซึ่งคุณภาพดินไม่ค่อยดีเขาเลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่
อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
นี่คือแก้วเจ้าจอมเป็นไม้มงคลแล้วก็ประมาณเจ้าจอมก็คือเจ้าจอมรอห้าครับก็คือต้นต้นกำเนิดของต้นแก้วเจ้าจอมเนี่ยจะอยู่สวนสุนันทาเขาใช้วิธีนับแบบนี้อันนี้คือต้นนี้คือหกใบ
อ่าฮะ อ๋อ
อ่าหกใบเนี่ยเอกลักษณ์ของต้นหกใบคือดอกเขาจะเป็นพวงเป็นช่อออกมา แต่ว่า นานๆจะบลูมดอกแต่ถ้าเป็นเป็นต้นสี่ใบเนี่ยเขาจะใช้วิธีนับหนึ่ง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 ก้านใบหนึ่งหนึ่งก้านใบออกมาเนี่ย
หนึ่งช่อหนึ่ง อืม
ก็นี่คือนี่คือหก
มีหก
อ่าทุกวันนี้มีสี่หกแปดสิบสิบสอง
สวย
อ่าหน้าตาก็สวยดี
ทรงก็สวยนะมันมีความเป็นพุ่มแล้ว ใบมันก็เขียวแล้ว
เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมแต่ว่าหอมเขาอ่อนอ่ะ
หอมจากดอกมัน
ใช่ใช่
อืม
อ่าต้นไม้ส่วนใหญ่หอมจากดอก
อ่าฮะ
ไอ้ที่หอมจากใบมีสาระแหน่มั้ง
อ่าฮะ เอาไปกินอันนั้นเอาไปกินมันหอมกลางวันกลางคืนหรือมันหอมยังไงถ้ามันมีดอก
เหมือนเหมือนช่วงเช้าเช้านะต้นที่บ้านขอนแก่นเนี่ยออกดอกฟูท่วมต้นแล้วแต่มันอยู่บนยอดสูง
อ๋อ
ปล่อยมันสูงไป
ปล่อยมันสูงไป
ก็เลยยังไม่ได้เช็คว่ากลิ่นมันเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
แล้วก็สองต้นนี้ยังไม่ ยังยังไม่มีดอกฟูๆแบบนั้นออกมาเขาเป็นไม้ที่ไม่ถึงขั้นชอบน้ำ
ไปดูต้นไหนกันต่อดีคะทีนี้
อ่าข้างหลังนั่นเลย
อ่า อันนี้คือ
อันนี้ต้นนี้โคตรตำนานจะบอกว่ามันมีตำนาน
ตำนานของบ้านนี้
ตำนานตำนานสนุกมากดอกเขาจะเล็กๆเหมือนไข่ปลา
โอ้จริงด้วย
เหมือนไข่ปลาแล้วก็ความหอมของเขาเนี่ยเอาจมูกจ่อก็ไม่ได้กลิ่น
อืม
แต่ถ้าเราจำกลิ่นได้แล้วเนี่ยไปยืนห่างสักห้าสิบเมตรร้อยเมตรเนี่ย
มันดอกเนาะไม่มันไม่ใช่แบบเป็นเมาลี่
ดอกครับอันนี้อันนี้อันนี้คือดอกสุกแล้วที่ถ้าสีเหลืองนี่คือดอกสุกเนี่ยดอกดิบดอกดิบดอกอ่อนก็จะสีเขียวๆพอสุกแล้วเขาก็จะเหลืองแบบนี้
อืม อืม อืม
อ่า <coughs> ต้นนี้คือประยงประยงเนี่ยเขาจะเป็นหอมกลางวัน
ค่ะ
คือคือถ้าใครไม่เคยได้กลิ่นประยงน่ะคือ character จะเคร่งขรึมนุ่ม้สุขุมอะไรประมาณนะแล้วก็จะหอมนุ่มนวลนุ่มนวลแต่หอมไกลมากนะ
โอ อืม
ก็คืออ่าเป็นไม้ที่หอมคือถ้าโดนแดดแล้วก็จะเริ่มส่งกลิ่น
อ่า
แต่ตอนกลางคืนไม่มีกลิ่นเลย
อ่าเป็นไม้หอมกลางวันว่างั้นเถอะ
แล้วก็อย่างเอกลักษณ์ที่บอกก็คือต่อให้เราจมูกจ่อก็ไม่ได้กลิ่น
ต้องไปอยู่ไกล
ถ้าถ้าเราจำกลิ่นได้แล้วเนี่ยต่อให้ไปอยู่อีกร้อยเมตร
ๆก็ได้กิน
ได้กลิ่น
อืม
กลิ่นกลิ่นไกลมากประยงไทยจะอยู่
แปลว่าออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีฤดู
ใช่ตอนยัง ไม่มีฤดู
อืม
อ่าถ้าเป็นประยงไทยจะประมาณว่ามีจังหวะทิ้งอยู่แป๊บหนึ่ง
อ่า
ประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วถึงดอกชุดใหม่ถึงจะถึงจึงจะเข้ามา
โอ้
จริงๆน่าปลูกนะเพราะว่าหนึ่งก็คือดูแลไม่ยาก
นะคะ
สองก็คือปล่อยทิ้งแบบนี้ก็
แต่ได้ข่าวว่ามันราคาค่อนข้างสูง เลยได้มาที่ราคา
เธอ เธอเธอค่อยๆค่อยๆลดมาทีละห้าร้อย
สี่พันห้าก่อน
ไล่ลงมาทีละทีละห้าร้อยห้าร้อยไอเราก็ยังรับไม่ได้
สี่พัน แล้วไป อ๋อแล้วไปจบที่
แต่ จบที่สามพันห้า
อ๋อนี่คือกี่ปีกว่าจะโตแค่นี้
อันนี้ไม่นานนะต้นนี้ประมาณสักปีครึ่งสองสองปี
หมดจากประยงดูอะไรอีกดี
อยากอยากดูต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบไหม
อ่าไปดูกัน นี่เหรอคะลุงพึ่ง
ต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบครับ
อืม
นี่คืออ่าเขาดังมากในช่วงปีสองปีที่รอสิบขึ้นท่านขึ้นครองราชย์พระองค์ท่านขึ้นครองราชย์ก็คนก็หากัน
อ่า
อบจภาคใต้นี่จำไม่ได้จะว่าจังหวัดไหนอ่ะต้นละสองแสนเนี่ยสูงประมาณครึ่งหนึ่งของต้นนี้
โอ้เตี้ยกว่านี้อีก
สองแสน <laughs> ความพิเศษก็คือเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่สิบเดาเอานะเพราะว่าเขาจะออกดอกออกดอกบานตอนประมาณปลายเดือนกรกฎาคม
มีขิงมีขิง อ่าซึ่งเป็น
วันพระราชสมภพก็คือ ยี่สิบแปดกรกฎาคมเขาจะออกดอก
น่าสนใจ
อันนี้ปีที่แล้วลุ้น
ปีละครั้งด้วยเหรอคะ
ปีละครั้งครับแล้วต้นนี้ได้มาพิเศษด้วยนะ
อ่าฮะ
ปลูกในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมเมื่อสองปีที่แล้ว
อ๋อ โอ้วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องต่างๆเกี่ยวกับดอกไม้หอมของบ้านเรากันเยอะมากเลยนะคะต้องขอบคุณคุณวิเชียรวิไลแก้วหรือปู่ของเราขอตบมือให้ด้วยตัวเองหน่อยค่ะเต้ๆๆขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ยังยังมีให้อีกเยอะนะได้อีกได้อีกหลายตอน
ได้ เดี๋ยวเรามาเจอกันในอันถัดๆไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเราจะได้เห็นเรื่องที่น่าสนใจต่างๆเหล่านี้อีกมากมายเลยค่ะแล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะ